ฮะโอ้จุดมกพริกเดี๋นี้ขัวบนอะขั้วงเซดินขัวี้ข้าสุดยอดสุดยอดเฮ็ดกินชิวพัวกินไม่ไดแกงมราไม่ได้แล้วก็นึ่งข้าวพอมโอ้ชีเล่อเด้ดิีองชิเล่วเด้อทงนี้ก็ไดชีเล่อเลยเปิท้ายหุ้มหางเด้อคัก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 บานนี่ยังกะสีไม่เอี่ยมเลย เวลาเขาตรงน้ำกินมันก็ไหลลงทั้งเดียวคู้มันก็ได้หลายน้อพ่อลุงกินรวดเพราะว่ามันช่างซีไม่เนาะโอ้ชุดจอดชุดจอดสีแล้วแล้วลุยอลีทีมงานนี่เนาะผมนี่ถือว่าเรียบร้อย สบ, I, ong, สบ ong, ายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิร์ตสุขสุขคนเบิร์ตสมองสุบอตพี่น้องเนาะมือนี้เบอร์ลีกับเขามาหาสบายอีกแล้วพี่น้องเนาะมือนี้เป็นมือทําอิดก็ว่าได้พี่น้องที่เริ่มสร้างบ้านของนางใบเนาะพี่น้องเบอร์ลีก็ได้ซื้อกระตุกน้ำใหญ่มากระตุกนึงตุกเสาลิตพี่น้องเนาะว่าตัวเก้านะครับที่ให้เพื่อนเอาไปส่งเขาตัวนี้มันจะบีบได้เลยบีบกินพี่น้องเนาะเวลามันเบิร์ตเนาก็แบกกระตุกน่อยแบนั่นเนาะไปซื้อเอาไปเถอเอาก็เป็นเงินทางแม่ ทางเมียนั่นสิริผนฝากมาไหวว่าสีสมทบเห็ดเห็ดเห็ดเฮือนเนาะแต่ว่าทางผู้ใหญ่ทางฟอนน้องแพทย์นะผลว่ามีผููหักผิดชอบด้านชังกระสีด้านนั่นด้านนี้แล้วผนว่าเป็นยังบห่วมก็ได้ในเมื่อ่นว่าบห่วมก็ได้เขาก็สีเก็บเงินชวนนี้ไว้ก่อนเฮาก็สีต้องถามทางเม่นั่นสิริก่อนว่าเอาเงินชวนนี้นะไ้ไปเห็ดยังเนาะแต่ลักลักเบาลอ่กับ มาซื้ออันกระตุกน้ำพวกโคกพวกยังนี่แหละพวกโคกที่นอนบาวลีจะว่าจะเก็บไว้ซื้อของพวกนี้กระทองนอกกระทางน้ำานะว่าจะเก็บไว้ซื้อของพวกนี้ถาบุได้ห่วมแต่ว่าเขาก็ต้องรอท่าทางแม่น้ำาลิอีกครั้งนึงว่าเปินสิอนุญ,ญาตให้เขาไว้ซื้อบนอิูบ้านนอนบอ่นะตะก้าเสื้อผ้าแบบนี้พี่น้องกระทางน้ำมาไว้ตวงน้ำพลไว้กินไว้อย่างนั้นนะพี่น้องกระสังกระีกระังกระซีไหมเนาะมาตรงห่วงว่าสีมนีกี่ฝุ่นกี่ยัง สำเป็สีไม้แล้วก็ไวต้ตงน้ำฝนกินแดกได้กระถังกนระะก้าเสือ้อผ้าชื่อเสื้อผ้าให้เขาเป็นโคกเป็นซากเ,เป็นหมอดหนึ่งหม,มอแกงหงม้อแกงอะไรยังบ่มีเนาะสิ่งที่มันบ่มีเราไปซื้อข้าวสารพร้อมอะนะจีเจเอทั้งแม่นั้นเสีดีไปไปนี่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอ,น,อนุญาตถ้าเพิ่นอนุญาตเราก็สิเกลไปซื้อหรือว่าถ้าเพิ่นไว้เฮ็ด ไว้ชมทุบหินในอื่นเคาับไว้ชมทุบหินในอื่นเนาะอันนี้ก็ได้เราก็ต้องขออนุญาตไปอีกทีนึงแต่ว่าทางเพื่อนทางชานในทางผู้ใหญ่ทางพ่อน้องแพทย์เนาะทางแม่ทางต่างประเทศทางพ่อน้องแพทย์นะเพิ่นว่าบวเป็นยังบวชห่วมก็ได้เรากับบเป็นยังเนาะเพิ่นเพิ่นว่างบประมาณทางเพิ่นน่ะมันเพียงพอแล้วนะก็บบวห่วมก็ได้เนาะเป็นอยังก็ขอให้มีประโยชน์ชุงสุดแล้วก็ได้บุญนำการเนาะอย่างไรก็บุณกอบค้นแม่นั้นชิลิลลายๆเ้อเนาะ ไปเบิงน,นะนี่เรื่องลาบงัวนะเขายังไม่ได้ชื่อเถื่อพี่น้องเพราะว่ามันบค้ทันมีที่แพักที่เซาอย่างแนนนอนแลับบุ้งกาบชินั่งกินดูไซเนาะออเออขับไม่ได้อยู่ี่หมูปบปประดูนี่่อไป ขอชื่อตน้ำมาให้เจ้านี่นะเบิ้งพ่แม่ขอบคุณคอยเนตตีได้แล้วนี่ได้เจ้าน้ำชาวดีมาชาวดีเอาไปช่วงเพื่อนแล้วว่าขวดนั่นหาช่งแล้วหางสบายมาเทิดอยู่น้องเมืองช่างมาแจกไปเพื่อนไม่อันมีจะไปเอาน้ำแล้วก็เจ้าใส่้วก็แบกมาเลยมันบอกว่าได้ลูกใหม่แล้วน่าสนใจมาก Ui, เอานี่ rồi đấy แห้งเลยซื้อไม้ bọn em Bà, bọt. Mày oh, mà. bà đấy chỉ bớt đấy ไม้ได้ ừ, đấy บ่บอดซื้อ นี่ครับอันนั้นบ่ซิบแล้วก็หกแล้วก็แปดดดิบตัวหนักซิบกบหกนะึ้นบงเทิงน่อยฮะแล้วแต่ีิน้องไเนาะโอ้ยสั่งสีเนาะพี่น้องเอ้ส่นิบฟุต โอ้คักลาบาดนี่น้องบ๊วยเถินค well, like ักแล้วคักแล้วเอาสบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีสบายดีโอ้ยมืออื่นชื่องัวมาลาบแล้วมืออื STALK ่นนี่แบบนี้เ็พพิธีขึ้นเลยมืออื่นนี่แม่นเอาแฉเอาเนื้อจำรังกระซีแล้วเป่าเนี่ยเลยตามเล่าเอาตัวนี้นะแปลว่ตัวดีกันเนี่ยตัวขันก็ตัเอาอาลงกระถางนี้เลยค่ะ ตนั้นเลกี้นะว่าเดี๋ยวทพพะใส่ใส่ตัวนี้ก่อนพอดีแล้วเนาะมันพไล่มาพอดีกันแล้วเพราะว่าตัวแปดตดใเดอเอเพราะว่อยเอาแปดซิมันพอดีแล้วแต่ว่าก็บอเป็นยังเขาเขาค้อนออกนะเขาเอาชั้นเอาบนี่เขต้องกัาไมัได้ชั้นไดหนึ่งแปดี้ทพูดถึงตัวูสามเมตรเอาออกไะนาแล้ว ่ได้ยงาจุดหดอกเขามุงอันตัวนี่แหละเขาย้อนออกนะเขาไ่ต้องย้อนออกเสามันพอดีจำกับเสารถแม่แม่ได้เห็ดก้อนเยาวแล้วได้จุดหรอกง่ายยุกบนจุไฟกันยิ่งหน่อยกระทกจุดหรอกพี่นะพี่อ้อเด้ออันนี้นี่ตัดปั้นออกมาเห็ดขั้นใดญ่ไปเลยด้หนี่ขั้นใดก็ได้เห็ดอย่างก็ได้ต่อเห็ดเช่นกันได้ว่าเฮามีแนวเห็ดก็ได้อันนั้นว่าเห็ดว่าได้นะหรือว่าเห็ดชานเลยบ่ หรือว่าเห็ดห้าวเลยเอาไม้มาตัดไม้ค้ำเลยเห็ดชานไปเลยเห็ดปูออกทางนั้นเลยเห็ดขึ้นได้นี่เลยวะนไ่เชืองไ่องมาดูว่าไอเนียขึ้นพอขึ้นทางนี้บาเลยเออแล้วก็ปูออกทางนั้นกันอยางเห็ดชานนะแมนได้่ไจะงอไอเดียอีกได้ดยว่ามีดีมันบบี้มันบบี เราไปติดยาหัวมันดวยอนะครับนี่เนาะนาเอาเขาบอกไเก็บักแล้วพอดีแหละน้อนี่ลุงเอาลุยลุบานี่โอ้ยยังไม่ได้เสาหนึ่งนะเนาะยัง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 ได้เสาหนึ่งกระเทยไปหอกรหไ ถอยอดแพเ้าขยขึ้นไหมดิเข้นมาได้ขึ้นมาได้อ่าบยบขึ้นดักไม่น้องแพ้เลยนี่ละนี่ละผี้องเนาะว่าน้อยกับบน้อยได้แ่เป็นเ่ายานอ่แล้วใ่แปงเป็นเ่ายนคุ้อเบื่อไปยังเบื่อแต่ว่าเราบุญอีแต่กรยุงนะคือใบมะเทียมต้มจะรดบุกนี้มะเนี่ย ว่าแกยุ่วยนะิตนี่ไผุ่แย่ว่าสกเใเป็นขามันเดกเกิดไปใส่จกบวกกังนเฮ้ยเราดบ้าเบึ้งน้ำมาสวยพูดเนาะพูด้องแผลมาสวยมาสวยแต่แ้นท่านตอบพอเขามาสวยพูดเราทำาูดได้เบึ่งน้ำเพิ่นเด้ปกติเขามาพอดีเลยเดี๋มันเกิดนะเห็นไห เกิินนแต่ว่ามันได้แต่ว่าได้ตอกแล้วเนี่ยเขาขึ้นบ่ได้เลยเกินบ่ได้เกินเพราะมันเลื่อมกันหลายเกินกันหลายฮะเกินกันหลายเกินแล้วเอาไล่มาพอดีเลยอย่างเราปลูกกระเบ่อนะอ๋อนี่เด้อเริ่มปลูกเลยบัวสีไข่พอกีตู้จะได้พี่น้องเลยทางนั้นดูอะไรเนาะขยันอะไรเฮยขนอันนี้เออนี่เดือดเขาก็เจาะแถวนี้แล้วตามโอ้ยเนี่นี่แล้วนี่แถวนี้ได้ทางนั้นแบบว่าเห็ดอัน นี่น okay. mm? yeah. uh, okay. okay. uh ี่เวลาเราตักน้ำขึ้นมามันก็ง่ายหตากน้ำขึ้นมาใคยวะด้เรื่องยกอนูดเบนเอ่เจ้าหมวกบ่นี่เออโอเคอยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ เอ้โพี่น่อยเนาะักแลบักละักแล้วบานี่นเดี๋ยนึ่งข้าววะนี่เอ้ที่เธอโหดไอ้ลีชงคนนี่เห็นบ่กเคื่อนามานบีบังกัวแจกแจ อ๋อรู้หักเพรว่ากันลอกผลน้ำมันเบิดก็ว่าให้บาร์เตอร์ชาวใบกินว่นี่นะผู้ได้หนึ่งชาวใบผ่้หนึ่งกิ่นี่นะชาวใบกินตุ้มโยผู้พิโรนไงชาวใบตัวหนึ่งเขาแล้วจงขระเบือไว้ีได้ผมเหรออ๋อหูจักเก็บพักเลยนี่นักจะงออกชะแงงว่าแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้บ่นี่ท่านี้เกิดพักยิงพักอีหินทรีนักแกงหน่อไม้พี่น้องเลยต้มแล้วบัดแกงบัดขึ้นเฮือนชื่อหม้อมาให้ชื่อหม้อแกงนะหม้อแกงนี้ใส่กระทะอยู่ใส่กระทะก่อน มีบางนี่อับพี่น้องเนาะในเดือนในชาตกะเาลำบากเน่กะวอันี้ใครเิดที่พี่น้องเนาะอยเไว้จะเช็ดสมบูรณ์แล้วพี่น้อยเนาะแปงกันยังนีไว้แล้วพี่น้อยเนาะแงอหน่วยละโหน่งหน่วยหัวหนึ่งกตาอันเนาะฮะรัปกติแปด แล e, ้วเจ้าเราใส่แต่สามเบาะนี่เนี่ยไม่นี no> ่หนึ you know> anyway> ่งสองสามใช่สามตัวนี้พ่อวะพ่อล้วเนาะเออพ่อก็พ่อแล้วได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกคักลูกพอเขาไล่แรกๆเนี่ยทั้งนี้ซี่ทั้งนี่ซี่นะพ่อหลวงแพร่มาตรฐานชานเนย เขาเบาลิเคยเพยุเฮ mm. ือนนะพื e <S <S ่น้องน้องมเน็นว่าเขาเป็นกว่าช้างนะแต่ว่าในรูปแบบของเฮือนชนี่นะเบาลิเคยไล่ไม่เคยยังเคยไปน้ำ้างซันซะแก็เป็นารือีแล้วีือีก บ่อเทิดอ้อนที่ลงนั่นมานี่ว่ามันยังเป็นดินอ่อนอยู่เลยหายยึดตัวเลย

เก่งเลยแถวใบมันนี่หนไมโมกิน้อุดยอดชุดยอดสุดยอดาไปหาเด้เศร้าเด้เรือไว้แถวเด้าวบไปหาหน้อไม้เ่เก่งแท้อไเก่งคนเาก่ง่เรเอ่งเก่งเก่งใบพัฒนาขึ้นอู้ชุดยอดชุดยอดเป็นาวหนึงน้าก็เป็นแล้วพี่น้องไงพเออที่โชค้ป๊กเนยักกาใบยังครกินนาะว่าแกงหน้าไม้นี่เก่งเ นี่พี่ต้องเล้ยมาทันได้สุกมักระทุลมาเกเกลนาช่วยเข่าช่วยไสรัสไสด้เห็น่ะช่วยเข่าไปหาอะไรไปหาจักตอกแห่เอกระดงวันนี้เป็ซานกระดงเห็เหเป็นกัซานเป็นเป็นบ่ได้นั่นกัเออมองช่วยเขานะเป็นวกระดเออูจักนรรสานน่ยคนโทษคือคุกระวัซานนี่นะมือนี่ แั่แค่แล้วมันนี่แหละมืออื่นคือนอนอะไรคือนอนอะไรเฮตโตอเนาะมันเป็นต้อเติมเด้วยคือน้อนมาแรงแล้วคือนอนมาแรงว่าวัตถุิบมันชื่อชื่นมันลาบกินผู้แขนก่อนมืออื่นนะแม่นโอ้ยมืออื่นตลอดมืออื่นตลอดมันฝนตกมือนี่นาะมันฝนตุกโอ้ยขอโทษนะขอโทษนะนายเอ้ย มงนองนไผกินต้มมี่นเ่เป็นงอนเลยดิไปตลาดเราได้ผลตกแห้งเท้านี่ค่ะเอามาิดว่าเพื่อนกับท่านได้แล้วนะเนี่ยจัดน้ำทุกไงมาให้ล้วนี่เนาะเอาไปช่งเพกินแล้วตัวนั้นน่ะจะไบเอาไปช่งแล้วจัดทาคาไว้ตัวใหม่นี่ยเนาะ กาอินชีแดงตัวนี้บต้องส่งแล้ตัวนี้บัวเขาซื้อ่นขาดแล้วฮะซอซื้อ่นขาดแล้วมันตก่งก็ได้ไป่ไปน่ลเขาก็ต้องแบกไว้แล้วเป็นถอน้แม่นเอาแบกตุกเอไปเียนเอาน้เพนเทียนไปถอน้ำถอกอเอมันตุกทำไมตุกไมดแม่นะาอกเทียนเอาน้าเลยถอกเทียนเอาน้าเทียนเอาเทียนเอาน้าน้าทองเบิรนแล้วดิ ลองมาจัมตนพลุงเบ่งกางกระสีได้ลุงแมตเอาทางกระสีแทงนั่เอาอแมตออกมากทัศนนะเองเาอเอาเสองแดสองรีที่เอาเอาเอาเาเป็นสอมตรเข้าโอเคมโอเคได้ย่รโอเคยูสองมตรกความกระเทือน่เด้มันมีการผิดพลาดเล็กน้อยเลยเด้เฮา บบก้าวเทากัดนานมากแน่เนาะแต่ว่าเขาไล่นะมันถืงแล้วแต่ว่าพินน้อ <c oughs> ยเดียวนีนกเราโมเป็นยังได้อยู่รอกทำนี้นะมันกับกุ้งอยู่เนาะพ่อลุงเจ้าจะตีพ่อลุง่งไหมเราบริตตีตีพ่อน้องแพทย์พี่เนาะตีไข่มาซาพ่อมาสวยพ่อน้องแพทย์มาสวยเนาะ ลูกหรือเปล่าเพิ่นร้องเพลงบ่มาซาไปเพิ่นแม่นมาซาไปโอ้หรือเปล่าตอนดิสันไปมีใครแล้วเตอรไปอยู่ไหนบ่าวเทิดไปหาตัดเอาแบกมาแล้วนะคันลำชั่มนี้นะเพิ่นมาให้แล้วนะเนาะไอ้เทิดเลยหาตัดแบกมาโหลดคันลำชั่มนี้่อยว่าเพิ่อนมาให้ังี้ยเนาะเนาะพัชร์รักขั้วไม่ยังก็ได้นะไม่ติ้วไม่ยังก็ได้ มันบดถึกแดดถึงฝนมันก็บอกนั่นหรอไม่เอ็นเลยมาติวก็แขงได้มาติวนี่แขชงแขงมันบดถึกฝนมันแขงแต่ว่าปัวจะกินแน่นแน่นหมะก็เป็นไม่ตื่นไม่ได้อยู่อันนี้หนี่งโอเคไม่ยังหนึ่งเอาปัวเาเอาเกลือใช่มันมืออกมาเอาเกลือใช่อันนี้เป็นแบบเป็นเลยเนาะเพ็ดเมียพร้อมได้พังหมอนพร้อม บรรยากาศแบบฝนตกบ้ฮ้อนแดดเอาเป็นมืออื่นมืออื่นนี่ขึ้นเฮือนเลยมืออื่นนี่ขึ้นเฮือนเอาผายผูกแขนผูกแขนมาเลยเด้อกว่าจะเชื่อละงัวมาลาบเอาผายก็ผูกแขนแม่นคนบอกให้ชื่องัวมาลาบอยู่มันจะเดือดได้มือจะโอกมันจะเดือเด้อคอยฝากนั่นชื่อเด้อโอเคโอเคเด้อทีมงานเด้อมืออนี่ขึ้นเฮือนเนาะไอ้เทือนเนาะจังมุ้งมือนะแต่เดือดแปลงม้งหายหายฮอตพี่บอแม่น กินมาลาบกินขึ้นไม้ขึ้นกับขึ้นตอนกับชร้างกับปันทีมงานนี่แหละเนาะได้เนาะมีเงินปล่อยนี้อไปซื้ออยู่บ้านขาดกินแกงเราไมแถวใบก้อนวันนี้เนาะบ่ามาให้กินแล้วไ่มเนาะยอมแล้วเอื้ยเอื้ยยอมแล้วยอมแล้วเอื้ยน้องยอมแล้วน้องยอมแล้วอุ้ยมีไผ่ชายพร้อมเดี๋ยวนี้เนาะอือพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าพี่น้องจะได้กับลิปนี้กับก็ ຈົກກັນພີ່ນ້ອງເນາະຈັ່ງໃດກະຕູດີມີແຮງຄົນເຈັບຢ່າຊິໄດ້ຄຳໄຂຢ່າຊຸມມີມັນໄມ້ຍາວຢ່າງກສະບດີ